มันไม่ไปไหนมันอยู่อย่างนี้มานานแล้ว
จริงเหรอ
ยิ่ง
แล้วทำอะไรอยู่อะ
เออก็ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำอยู่เฉย
เหรอ
เออ
เข้าไปได้ไหม
ฮะฮะ
ขอเข้าไปได้ไหม
องค์หญิงเข้าไม่ได้ถ้าหม่อมฉันเข้ามาได้
อะไร
เราเข้าไปหาองค์หญิงใกล้ๆไงคุยกันใกล้ๆนู่นสุริยาอยู่นู่น
อ๋อเข้าไปได้นะ
เข้าเลย เรารู้เรารู้แกล้งมาทำให้เดินให้เห็นอะไรก็ไม่สนใจ
ถวายบังคมด้วยพระยะค่ะ
เจริญสุขเถอะจ้า
พี่ครับ เออ ฟาบาท
ฮะทำไมเหรอ
ทำอะไรพี่เจ้าค่ะ
จัดระเบียบ
จัดระเบียบ
ใช่
บอกองค์หญิงเอาตะขอไหม
ทำไม นี่ไม่ใช่เนื้อหมูเนื้องัวจะมีแหมที่เกี่ยวตะขออ่ะองค์หญิงก็จัดระเบียบเองก็จัดระเบียบสังคมบ้างสิ
จัดอะไร
ระเบียบเองนะ
ไม่มีให้จัดเหรอ
อะไรวะ
ฝนตกด้วยอากาศชื้น
องค์หญิง
เฮ้ยไม่กล้าว่ะ
พระโธองค์หญิงมาขนาดนี้แล้ว
ไม่ได้ถ้าหากว่าพระองค์รู้เรามีความผิด
อ้าวถ้าเกิดพวกมึงกลัวนะลอง
เออ
sample ก่อนเลย
ทำยังไง
ทดสอบก่อนเลยอันนี้เช่นจอมอก่อนเลย
เออ อักษรย่อแกพูดอักษรย่อ
อักษรย่อจอมอ เออ
ฉันปฏิบัติตามที่แกพูด
เออ
จอมอเราเขียนจดหมายให้เขา
สมัยที่ไม่มีแล้วเขียนจดหมาย
เออ
จอมอหมายถึงจับมือ
อ๋อจอมอจับมือจอขอจับขาจับแขน
เออเออประมาณนั้นแหละลองดูก่อนเลย
ได้ได้ได้
sample
เออ
จอมอก่อนเลยดูที่องค์หญิงจะว่าไหม
จอมอ จอมอจับมือ
อุ้ย
เป็นไง
เร็ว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 
เป็นไง
เฮ้ย
ว่าไหม
ไม่ว่าว่ะ
จอมอไม่ว่าไอ้ก็จอขอ
เออ จอขอ
อะไรได้
จอขอจับขา
เร็ว
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่ว่าว่ะ
ไม่ว่าเหรอ
เออ
จับขาเหรอ
เออจับขา
กูจะให้จับแขน
ขนลุกไปหมดเลย
อ้าวเหรอ
เออได้ได้เหมือนกันเหมือนกันว่าแล้วว่า
อะ
ไม่ว่า
ไม่ว่าอย่างนี้ก็จะจอกอจอกอ
จอกอจอกอจับก้น
จอกอ แก้มเลย
ไม่ว่าว่ะ
อุ๊ยตายแล้ว
เป็นไง
ฮะ
แก้มนิ่มไหม
จับก้น
เกาะจอกอจับแก้ม
มึงก็บอกกูสิว่ากอล่างหรือกอบนนะแทงหวยนี่มีแทงล่างแทงบนมีโต๊ะทางขาเลย
มีกอล่างกอบนเนี่ย เอ้ามึงไม่รู้มึงไม่เคยแทงหวยแล้วมึงรู้ได้ไงวะ
แม่กูส่งหวยอยู่
อ๋อจอกอกอล่างกอบน
เออจอกอไม่ว่าว่ะ
ไม่ว่าไหม
เออ
เจ้าจอกอไม่ว่า
จอกอไม่ว่า
จอนอเลย
มันจะเร็วไปไหมเนี่ย
จอนอ
จอนอ
จอนอจับนมอุ้ย
จอนอให้จับเนื้อ
ฮะ
จอนอจับเนื้อ
ไม่รู้กูก็จับไปเต็มที่เลย
จริง
คนอะไรไม่รู้นมมีอยู่แค่นี้
เฮ้ย ฐานนมเหรอ
หัว
นี่ หัวนมแล้วหัวลูกชนิดเนี่ยฮะ นี่มอง เกรงใจพ่อมึงแล้วเนี่ยลูกของอาจารย์บุญเลิศเขาเล่นมือ
งานแสดงไม่ถือ
ไม่ถือไม่ถือ
เอาว่าว่า
ไม่ว่าว่ะ
อะไรก็ไม่ว่าจับอะไรก็ไม่ว่า
เออ เออ
อย่างนี้จอหอเลย
จอหอ
จอหอ
หอจอหอ
ดูเลย
จอหอ
ถ้า
จอหอ
จอหอไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้ว ดูซิว่าหูแข็งหรือหูนิ่มถ้าหูแข็งแสดงว่าเป็นคนดื้อ
มึงก็บอกกูที่ว่าหอล่างหรือหอบน เออ
เอาหรือว่ามีหอล่างหอบนอีกเหรอ
เอาหอบนนั่นคือหู
หอบนคือหูเออแล้วหอล่างคืออะไร
เออ หอล่างกับ หัวเข่านี่ไงหอวัวหัวไง หอวัวหัวหัวเข่า
มึงมึงเรียนที่ไหนเนี่ยเอาหอหัวหัว
หอวัวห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 ัวเข่า
จูบเลยจูบเลยดีกว่า
จบเลยไหม
ไม่ต้องมาจอมงจอมอนจูบเลยจูบเลยทดสอบเลย ไอ้นี่เรียนรู้